สวัสดีครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านครับผม อ่าวันนี้วันที่ สิบหก กันยานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกนะครับ แจกฟรีจากกิจกรรมแจกฟรีนะครับผมแจกฟรีส่งฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผมอ่า วันนี้ผมจะมาจัดกิจกรรม แจกเสื้อนะครับแจกเสื้อเป็นเสื้อของ T-EAGLE แท้จากโรงงานนะครับผมอ่า รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับผมด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับอ่า สวยงามครับผมเป็นแบรนด์น้องใหม่มาแรงนะครับผมอ่า กติกาการแจกนะครับผม อ่า ให้ทายเลขท้ายนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับทายมาไว้ข้างล่างคลิปนะครับทายไว้ข้างล่างคลิปอ่า ในช่อง YouTube นะครับผมอ่า ให้ทายเลขท้ายสองตัวนะครับศูนย์ ศูนย์ถึงเก้า เก้านะครับ อ่า เลขท้ายสองตัวล่างประจำ งวดวันที่สิบหกกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมอ่าใครทายถูกรับไปเลยนะครับผม แจกฟรีส่งฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกติกากันนะครับว่าเป็นยังไงครับผม อ่ากติกานะครับผมอ่า หนึ่งนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมอ่าข้อหนึ่งนะครับข้อสอง ทายมาเลยนะครับทายเลขท้ายสองตัวล่างประจำงวดวันที่ สิบหกกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม ตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้า เก้านะครับสามารถเลือกได้หนึ่งเลขนะครับผมสามารถเลือกได้หนึ่งเลขแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นนะครับผมอ่า แล้วก็ข้อสามนะครับข้อสามถ้าใครลืมข้อหนึ่งคือลืมกดติดตามหรือลืมกดกระดิ่งนะครับผมถือว่าสละสิทธิ์นะครับผมอ่าใครที่ทายก่อนก็มีสิทธิ์ได้เลขดีเลขเด็ดเลขที่ท่านต้องการก่อนนะครับผมอ่าขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ